ถ้าพูดถึงหนังที่สร้างประวัติศาสตร์ทั้งในแง่ศิลปะและสังคม หนึ่งในชื่อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ Moonlight ปี สองพันสิบหก ผลงานกำกับของ Barry Jenkins ที่สามารถคว้ารางวัล Oscars ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปได้แบบเหนือความคาดหมาย โดยเฉพาะการประกาศผลที่กลายเป็นเหตุการณ์ผิดซองที่โด่งดังไปทั่วโลก แต่เบื้องหลัง Drama เวทีประกาศผล ความจริงแล้ว Moonlight เป็นหนังที่ทรงพลังและเปลี่ยนไปด้วยความหมายในตัวเอง เรื่องราวการเล่าแบบเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ผ่านโครงสร้าง สาม ช่วงวัยของไชรอน เด็กชายผิวดำ ในย่าน Liberty City ไมอามี ที่ต้องเผชิญกับการกลั่นแกล้ง ความยากจน และแม่ที่ติดยาเสพติด ทว่าแกนกลางของหนังคือการตามหาตัวตน ความหมายของการเป็นลูกผู้ชาย และการยอมรับความจริงในใจตัวเอง โดยเฉพาะความรู้สึกและรสนิยมทางเพศที่สังคมรอบข้างไม่ยอมรับ แสงจันทร์ในชื่อเรื่องจึงไม่ใช่แค่ภาพโรแมนติก หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเปราะบางที่ยังคงส่องประกายท่ามกลางความมืดมิดของชีวิต มันคือแสงที่สะท้อนถึงการมองเห็นตัวตนที่แท้จริง แม้โลกภายนอกพยายามบังคับให้หลบซ่อนหรือสวมหน้ากาก Moonlight จึงเป็นทั้งการบันทึกชีวิต ทั้งการเมือง เรื่องเชื้อชาติ และบทกวีแห่งความรักที่บอกเราว่า แม้ในความมืดที่สุด มนุษย์ก็ยังคงโหยหาความอบอุ่นจากใครสักคน ยิ่งไปกว่านั้น Moonlight ยังทำหน้าที่เป็นหนังที่ทำให้เสียงของผู้คนที่ถูกกดทับได้รับฟัง คนผิวดำ คนจน คนที่มีเพศวิถีไม่ตรงกับบรรทัดฐาน ถูกเล่าออกมาอย่างอ่อนโยนและจริงใจ ไม่ได้ตะโกนใส่หน้าคนดู แต่ค่อยๆ กระซิบด้วยสายตา ท่าทาง และความเงียบที่ทรงพลัง ทำให้หนังเรื่องนี้ไม่เพียงแต่เล่าเรื่องของไชรอนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนวิถีชีวิตของผู้คนอีกนับไม่ถ้วนที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวและอยากจะถูกเข้าใจ
I ain't seen you in like a decade. To you? Who is you, man?
Part หนึ่ง Little เรื่องราวเปิดขึ้นที่ Liberty City Miami ในยุคที่ Crack Epidemic ระบาดหนักไปทั่วสหรัฐ เราจะเห็นเด็กชายตัวเล็กชื่อไชรอน หรือที่เพื่อนๆเรียกว่า Little เพราะเขาเป็นเด็กเงียบ ขี้อาย ไม่กล้าสู้ใคร และมีทีท่าแตกต่างจากผู้ชายคนอื่น วันหนึ่ง เขาถูกเพื่อนๆไล่ล่า จนต้องหนีไปซ่อนในบ้านร้างที่กลายเป็นแหล่งเสพยา ภาพนี้เหมือนเป็นการบอกเราตั้งแต่แรกว่าชีวิตของเขาจะวนเวียนอยู่กับความรุนแรงและความเปราะบาง ในบ้านร้างนั้นเอง เขาถูกพบโดยฮวน นักค้ายาชาวอัฟโรคิวบัน ที่ภายนอกดูน่าเกรงขาม แต่กลับมีหัวใจอ่อนโยนกว่าที่คิด ฮวนพาไชรอนออกมาจากโลกที่อันตราย และพาไปที่บ้านของเขากับเทเรซา แฟนสาวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสัมพันธ์สามคนนี้กลายเป็นภาพครอบครัวชั่วคราว ที่ไชรอนไม่เคยได้รับจากแม่แท้ๆเลย แต่ความสัมพันธ์นี้ก็เต็มไปด้วยความย้อนแย้ง เพราะแม้ฮวนจะทำตัวเหมือนพ่อ แต่เขาก็เป็นหนึ่ง